สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแหม่ม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะวันนี้นะคะแบมกับพี่นัทนะคะจาก NW Real Estate 78 พาคุณผู้ชมมาชมที่ดินพร้อมสวนต้นสักแบบนี้นะคะเนื้อที่ค่ะ313 ตารางวาจะตั้งอยู่ที่บ้านดอนสันตินะคะตำบลบ้านใหม่อำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชบ้านเองนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะมีความโดดเด่นนะคะเพราะว่าหน้ากว้างมากเลยนะคะจากฝั่งด้านนู้นที่เป็นต้นสักนะคะคุณผู้ชมเขาจะมีแนวเขตอยู่แล้วนะคะเราก็จะยาว ไปจนถึงตรงมะม่วงนะคะคุณผู้ชม บริเวณรอบๆเนี้ยเขาก็จะมีเพื่อนบ้านใกล้เคียงล้อมรอบมีน้ำประปา มีไฟฟ้านะคะติดถนนสาธารณประโยชน์คอนกรีตอย่างดีที่ดินแปลงนี้นะคะเป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะคะนี่ค่ะเขาก็จะมีแบบเป็นสวนต้นสักทองนะคะแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศดีมากๆดินดีน้ำดีนะคะอุดมสมบูรณ์เพราะว่าเราสังเกตจากแปลงข้างเคียงกันเนี่ยแปลงติดกันเขาปลูกพืชผักสวนครัวน่าจะปลูกแบบจำหน่ายด้วยนะคะจะอยู่ด้านหลังแปลงที่ดินแปลงโน้นส่วนด้านหน้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ ต้นสักเขาเนี่ยก็จะขนาด ไม่เท่ากันเนี่ยอันนี้ก็จะถือว่าต้นใหญ่แล้วนะคะตรงนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน แล้วก็จะมีต้นเล็กๆนะคะอยู่ตรงกลางของแปลงที่ดิน นี่อันนี้จะเป็นต้นใหญ่ อันนี้ใช้ประโยชน์ได้ยังคะพี่นัท
โอ้ลมเย็นมากเลยน้องแหม่มเนี่ยนะครับลมมาถึงช่องลมนะครับลมเย็นมากๆแล้วก็ต้นสักนะครับใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับอายุนะครับเฉลี่ยนะครับที่น้องแหม่มแจ้งนะครับประมาณ 16 ถึง 18ปีใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว ค่ะ 18 ปีแล้วใช่ค่ะพี่นัทประมาณ 18 ปีเกือบ20แล้วปลูกไว้ประมาณ235 ต้นเพราะว่าเขามีเอกสารในการขอขึ้นทะเบียนสวนป่าแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชมตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่เราขายทั้งหมดเลยที่ดินพร้อมสวนต้นสักเนื้อที่313 ตารางวาจะตั้งอยู่ที่บ้านดอนสันติตำบลบ้านใหม่อำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมานะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะเหมาะกับลูกค้านะคะที่อยากจะซื้อที่ดินนะคะแล้วก็จะอยู่ในชุมชนแต่ก็อยากได้ต้นสักด้วยแปลงนี้ตอบโจทย์มากๆเลยเพราะว่าเป็นแปลงเดียวที่แบบขายนะคะในขณะนี้นะคะที่ได้ต้นสักทองด้วยนะคะแต่ปกติแล้วเนี่ยเราจะขายที่นาที่ไร่นะคะเราก็จะมีให้คุณผู้ชมได้เลือกเป็นเจ้าของหลากหลายรูปแบบนะคะแต่แปลงนี้ที่คอนบุรีคือที่ดินพร้อมสวนต้นสักทองนะคะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็จะปลูกเป็นไม้นานะคะแล้วก็จะมีต้นไผ่นะคะ มีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะคุณผู้ชมค่ะหากคุณผู้ชมนะคะสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะติดต่อสอบถามแบบได้ตลอดเวลานะคะที่เบอร์ 063-8412188 แอดไลน์ ID นะคะ 0638412188 ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดช่อง YouTube นะคะชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับน้องแหม่มครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมและน้องแหม่มครับต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ